ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างแผนภาพความคิดนะคะเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งนักเรียนสามารถดูเป็นแนวทางนะคะที่เราจะสร้างเป็นผลงานหรือชิ้นงานในการนำเสนอแผนภาพความคิดค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวอย่างผลิตภัณฑ์กันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ครูจะยกตัวอย่างก็คือผลิตภัณฑ์จานชามกาบหมากพร้อมลวดลาย นะคะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าเนื่องจากจานชามกาบหมากเนี่ยมันทำมาจากวัสดุจากธรรมชาติก็คือกาบหมากค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะเขาก็มีการรณรงค์นะคะเรื่องของการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือการนำวัสดุที่มาจากธรรมชาติและก็ย่อยสลายได้ง่ายนะคะลดการใช้พวกถุงพลาสติกหรือสาร หรือผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากสารเคมีนะคะซึ่งมันส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้บริโภคแล้วก็มีผลนะคะทำลายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะคราวนี้จานชามกาบหมากในยุคปัจจุบันตอนนี้ค่ะมันเป็นการอัด กาบหมากค่ะให้เป็นลักษณะเป็นภาชนะก็คือจานชามไว้รองรับอาหารของกินใช่ไหมคะแล้วก็ยังไม่มีลวดลาย นะคะยังไม่มีลวดลายใดๆนี่ที่จะช่วย เพิ่มความน่าสนใจ นะคะก็เลยคิดว่าเราจะมีการพัฒนา นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะคะคราวนี้ก็จะให้นักเรียนดูก่อนอันนี้คือแนวคิดนะคะนี่คือแนวคิดว่าทำไมถึงเลือกผลิตภัณฑ์จานชามกาบหมากนี้มาเป็นตัวอย่างนะคะคราวนี้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ซึ่งในท้องตลาดปัจจุบันนี้มันไม่มีลวดลายเนาะเราก็มาพัฒนาโดยเราจะต้องมีแนวทางนะคะ หรือความคิดนะคะหรือแนวคิดที่จะสร้าง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำอย่างไรให้มัน น่าสนใจนะคะแล้วก็ เป็นที่ดึงดูดของผู้บริโภคหรือผู้ที่ต้องการนะคะหรือว่าเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะคะโดยเราจะจำแนกความคิดหรือแนวคิดนะคะออกมามี4ลักษณะ โดยเริ่มจากการ ออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ นะคะ การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นมาจากธรรมชาติเป็นมิตรกับ สิ่งแวดล้อมนะคะที่สำคัญคือเป็นที่ต้องการทางการตลาดสูงนะคะซึ่งได้สำรวจว่า ประเทศไทยเริ่มมีการผลิตนะคะแล้วก็ต่างประเทศก็เริ่มมีการที่จะนำไปค้าขายนะคะนำไปเป็นสินค้านะคะยกระดับของสินค้านะคะซึ่งอย่างที่แจ้งไปค่ะว่าจานชามกาบหมากในปัจจุบันนี้มันยังไม่มีลวดลายเราจึงมีการออกแบบและก็สร้างลวดลายให้เกิดความสวยงามเพื่อเพิ่มมูลค่าและก็ความน่าสนใจ นะคะ แต่คราวนี้เราก็ต้องดูในเรื่องของราคาต้นทุน และก็ถ้าเกิดเราเพิ่มราคาเราเพิ่มลวดลายเราเพิ่มมูลค่าไปแล้วเนี่ยนะคะเพิ่มความน่าสนใจไปแล้วเนี่ยราคามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งเราจะต้องดูความเหมาะสมนะคะแล้วก็กำลังของกลุ่มเป้าหมายด้วยนะคะ ต่อไปอย่างที่2นะคะเราก็จะ เริ่มนะคะมีการออกแบบแบรนด์สินค้าหรือตราสัญลักษณ์สินค้านะคะที่เราจะเรียกว่าโลโก้เพื่อจะเป็นที่น่าจดจำได้ง่ายนะคะเป็นโลโก้เฉพาะแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์นะคะซึ่งสินค้าเมื่อกี้ก็คือเรื่องของจานชามกาบหมากใช่ไหมคะก็จะบ่งบอกว่า โลโก้นี้นะคะเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นะคะมีความเชื่อมโยงกับ เจ้าของผลิตภัณฑ์เช่น สมมติว่า on ใช่ไหมคะคำว่า on เนี่ยนะถ้าเราดูจากขอบวงกลมสีเขียวมันก็จะเป็นตัว A เอ้ยขอโทษค่ะเป็นตัว O แล้วก็ ลากหางประมาณนี้มันจะมีลักษณะเหมือนเป็นตัว N ใช่ไหมคะซึ่งมันก็จะอ่านว่า on เนาะนะคะในภาษาอังกฤษแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยนะคะเราก็ดูขอบเส้นสีเหลืองมันก็จะมีลักษณะเหมือนเป็น ออ่างใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนเป็นรอเรือนะคะก็สามารถอ่านได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยซึ่งความหมายถ้า on ในความหมายภาษาไทยก็คือเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษคือเหมือนเป็นการเปิดโอกาสเปิดแนวคิดเปิดความคิดเปิดโลกกว้างประมาณนี้นะคะซึ่งมันเราก็จะเอาคอนเซ็ปต์หรือ แนวคิดตรงนี้ค่ะมาออกแบบให้มันเข้ากับเชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์แล้วก็ตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะดีไซน์ก็คือเป็นการสร้างสรรค์การคิดการออกแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือลวดลายบนผลิตภัณฑ์ นะคะการใช้โทนสีก็จะดูเป็นธรรมชาตินะคะรูปแบบมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็จดจำได้ง่ายนะคะอันนี้คือข้อดีข้อเด่นของตราสัญลักษณ์สินค้าคราวนี้เรามาดูเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์กันค่ะ การออกแบบบรรจุภัณฑ์อันนี้นะคะเราก็จะดูคำนึงเรื่องของรูปทรง ของบรรจุภัณฑ์ นะคะกับรูปทรงของผลิตภัณฑ์เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของเรามีลักษณะเป็นทรงกลมใช่ไหมคะเราก็จะใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นลักษณะเหลี่ยมซึ่งมันจะ contrast กันมัน contrast ตัวนี้ค่ะมันจะทำให้ ชามที่มีลักษณะทรงกลมค่ะมีจุดเด่นขึ้นมานะคะ ทำให้เกิดมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะรวมทั้งสามารถมองเห็นลวดลายได้ นี้เราก็จะมีพลาสติกใส นะคะปิดเพื่อป้องกันฝุ่นอีกทีชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็สามารถโชว์สินค้าได้ นะคะสามารถหิ้วพกพาไปที่ต่างๆก็ได้ค่ะหรือจะตั้งโชว์เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ฐานเขาก็จะมีความกว้างอยู่แล้วก็สามารถเอาไว้ตั้งโชว์ก็ได้ นะคะ อีกทั้งยัง เพิ่มในเรื่องของประเภทของสินค้าจากที่จานชามที่เราเอาไว้ ใส่อาหารใช่ไหมคะใช้เสร็จอาจจะสัก 3-4 ครั้งล้างแล้วก็ทิ้งไปแต่ถ้าเกิดว่าเรามา เพิ่มโอกาสให้ประเภทของสินค้ามันกลายเป็นสามารถเป็นของที่ระลึกได้ ซึ่งเราก็จะเพิ่มมูลค่าไป นะคะ การออกแบบบรรจุภัณฑ์นี้นะคะช่วยในเรื่องของ ไม่ให้ผลิตภัณฑ์ข้างในเสียหายนะคะอย่างที่2คือเพิ่มความสวยงาม นะคะมีการตกแต่งการใช้วัสดุจากธรรมชาติ นะคะธรรมชาติในท้องถิ่นที่เราหาได้ง่ายก็คือ กาบกล้วยอะค่ะ นะคะไปตากแห้งนะคะทำเป็นเส้นเอามาถัก นะคะเพิ่มความสวยงามแล้วก็เอา ลักษณะเส้นใยที่มีขนาดใหญ่อะค่ะตรงกาบเอามาทำเป็นโบ มันก็จะเพิ่มความเก๋ไก๋และความสวยงามนะคะความน่าสนใจแล้วก็ ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราหรือบรรจุภัณฑ์ของเรา มันสามารถที่แบบว่าไม่ได้เป็นกล่องเหลี่ยมๆธรรมดา นะคะ นอกจากนี้เราก็ยังมีโลโก้ของเราติดโฆษณาได้ด้านในเราก็มีการสแกน QR code เพื่อเอาไว้ติดต่อนะคะสอบถามข้อมูลหรือติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้นะคะด้านในพอเปิดกล่องออกมาเราก็จะมี safety ก็คือป้องกันไม่ให้ผลิตภัณฑ์เรามันเสียหายนะคะเป็นการล็อกก็ใช้จากวัสดุธรรมชาติเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนะคะ แนวคิดของการออกแบบผลิตภัณฑ์ครั้งนี้ก็คือเรื่องของการประชาสัมพันธ์โฆษณาสินค้า ซึ่งอันนี้ตัวอย่างนะคะก็เป็นการประชาสัมพันธ์ในเพจ Facebook นะคะ ว่าเป็น สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะมันมีความ โดดเด่นและน่าสนใจอย่างไรนะคะเราก็บอกลักษณะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราได้เลยนะคะว่าเป็นงานแฮนด์เมดสินค้าดีราคาประหยัดนะคะส่วนประกอบของสีที่เราใช้ในการเขียนลายจะต้องมีความปลอดภัยนะคะต่อผู้บริโภคด้วยเพราะว่าภาชนะอันนี้มันต้องไปใส่อาหารใช่ไหมคะแล้วก็ อีกอย่างนึงคือสามารถเพิ่มความน่าสนใจให้กับเมนูอาหารของคุณได้เผื่อทางร้านอาหารหรือบูธอาหาร การจัดแสดงโชว์สินค้าอาหาร ก็สามารถจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา ไปเพิ่มให้อาหารมันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งงาน handmade เนี่ยมันใช้ระยะเวลาเราก็อาจจะมีการแจ้งเกริ่นไปนิดนึงว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาใช่ไหมคะความยากง่ายก็ขึ้นอยู่กับลวดลายแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะแล้วก็หรือว่าติดต่อทางช่อง ID Line ก็ได้นะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะสร้างเพจเป็นโฆษณาสินค้าให้คนในกลุ่ม ภายนอกนะคะโดยเฉพาะสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารตรงนี้ได้เร็วขึ้นนะคะแต่ตรงนี้มันจะมีเนื้อหาข้อมูลเพิ่มเช่นการยิง ad ซึ่งการยิง ad บางครั้งมันอาจจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายเพราะแต่ว่ามันจะทำให้ เพิ่มโอกาสในการ ให้คนเห็นนะคะคนที่สนใจมากยิ่งขึ้นนะคะแต่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาชี้แนะในกันอีกทีในคาบเรียนนะคะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างของ การทำภาพ แผนภาพความคิดนะคะเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ